มันคนเข้าเยอะขนาดไหน
โอ้ยมีมีชอบอันเนี้ยของแท้นะ
หืม
ของแท้
เนี่ยเราป้าอยากจะอะไรรู้มั้ยอยากจะมีกลางบ้านใช่ไหมเป็นตัวตั้งแล้วซื้ออาหารนกไปตั้งไว้ให้นกให้เลี้ยงอะไร
อืม
หืม เพราะว่าตอนนี้เราขนาดไม่ทำเราก็มีนกสองตัวมาตีกันให้ดูไปเออต่อยมวยกันให้ดู ระหว่าง คน คนไปหลังบ้านแต่คน
นี่ไง เอาแบบนี้ดูเท่าไหร่ดูสิ
เนี่ยอย่างเนี้ยลิสต์ที่เราป้าหมายถึงไว้กลางกลางหลังบ้านใช่ไหมแล้วก็เอาอาหารมาไว้เออ แล้วเราก็เลี้ยงนกธรรมชาติ เนี่ยเราก็ห้อยพวกอาหาร
ในตรงนี้เดี๋ยวป๊าป๊าอันนี้
ใส่น้ำเหรอลูก
เดี๋ยวป๊าป๊าอันนี้วางไว้ที่น้ำ
อืมใช่